ครูรุ่ง Easylife สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะครูรุ่งแค่ขำๆนะ วันนี้จะบอกว่าตั้งแต่ครูได้เลี้ยงวัวเนี่ยนะ เข้าใจคำว่าสัตว์ขึ้นเยอะเลย ไม่ใช่ด่านะทุกคนนะ คำว่าสัตว์เข้าใจขึ้นเยอะมากเลยที่เขาด่า คืออะไรรู้ไหม นี่ดู สิ่งที่จะบอก นี่คือธรรมชาติของสัตว์ เราครูรุ่งพยายามที่จะทำให้ต่างคนต่างมีกิน ไม่แย่งกัน ไม่ดูหิวโหย ไม่ดูอดอยาก นี่ดู สิ่งที่เป็นเชือกมัดเขาไว้ เพราะถ้าเขาไม่มัดเขาจะไปไล่เพื่อนหนี ตรงนี้กินเสร็จก็จะไปไล่ตรงนู้น ตรงนู้นกินเสร็จจะไปไล่ตรงนี้ เพื่ออะไร เพื่อจะกินคนเดียว และนี่ดู ฟางเต็มหน้าตักเลย ไม่กิน นู่น ยืดคอดันทุรัง โอ้ย ลำบากลำบน หิวโหย ไม่มีกิน จะไปกินตรงนู้น จะตะเกียกตะกายไปกินตรงนู้น นี่ ฟางเต็มหน้าตักเยอะมาก ฟางมัดเดียวกัน กลิ่นเดียวกันเลย ทุกอย่างเหมือนกันเลย แต่นู่น ตะเกียกตะกายไปแย่ง โอ้ ชน โอ้โห แย่ง มิน่า ครูรุ่งไม่แปลกใจเลยที่หลายคนเขาบอกว่าฝึกให้วัวทำยังไงอะไรนะ ให้วัวตะกายไปกินไกลๆ คอมันจะยาวๆ เข้าใจความหมายคือต่อให้เรากองไว้เต็มหน้าตัก เขาก็ไม่กินตรงหน้าตัก เขาจะตะกายไปกินนู้น ไม่ใช่ว่าตัวนี้เป็นตัวเดียวนะ ลูกแก้วก็เป็น ถ้าไม่โดนบล็อกอย่างนี้ก็จะตะกายมากินฝั่งนี้ ที่เขาเรียกลางเนื้อชอบลางยา คือแปลได้สรุปได้อย่างเดียวว่าคือสัตว์ ธรรมชาติ หมาก็เหมือนกัน จานตัวเองไม่กินก็จะไปกินแย่งคนอื่น เออ นี่แหละ นี่คือแค่อยากจะแบบ เออ ขำๆ คือบางที ตอนแรกที่ครูรุ่งเลี้ยง ครูรุ่งหงุดหงิดนะว่า เฮ้ย กองไว้ให้เต็มหน้าตักเพราะอะไร ไม่อยากให้เขาแย่งกัน ไม่อยากให้รู้สึกว่าลำบากลำบนตะเกียกตะกายหิวโหยจะได้กิน นี่ เต็มหน้าตักเลย ฟางมัดเดียวกัน กองเต็มเลย กินไหม ไม่ นู่น โอ้โห ดันจนสุดเชือก ดันจนแบบสุดแบบสุด โอ้ย จะไปกินตรงนู้น เป็นยังไง แค่รู้สึกว่า เออ เฮ้ย ธรรมชาติของสัตว์มันเป็นเช่นนี้ เมื่อก่อนครูรุ่งเองเนี่ยเลี้ยงอยากจะให้สัตว์ทุกตัวอิ่มหนำสำราญ อยากจะให้ไม่มีการแย่งกัน ไม่มีการทะเลาะกัน เปล่า ธรรมชาติของเขานะ ดูเห็นไหม ดูเชือกตึงเป๊ะเลย เพื่อที่จะไปกินตรงนู้นกับเขา อร่อยกว่า ฟางมัดเดียวกัน วางตรงนี้ แล้วก็กระจายไปตรงนั้น ดิ้นรนที่จะไปกินตรงนู้น <laughs> อ่ะ โชคดีมากินเลยลูก มากินเลย แล้วลูกแก้วก็จะดันมากิน กลับมากินฝั่งนี้ เฮ้อ ธรรมชาติของสัตว์จริงๆ <laughs> เข้าใจละ คุณลุงเข้าใจคำว่าสัตว์ขึ้นเยอะเลย ตั้งแต่มีวัวมาเลี้ยงเนี่ย